ผู้จัดการทีมครับนายทัศเทพพิทักษ์ภูลศรี เป็นครับปิยพงษ์หอมขจรหมายเลขสิบห้าอาทิตย์บุตรจินดา
บุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สงขลา
สโมสรสงขลายูไนเต็ดครับนำอยู่ไล่มาหนึ่งประตูต่อ
กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์
สำหรับบรรยากาศในวันนี้กองเชียร์นะครับค่อนข้างที่จะมากัน อย่างหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะกองเชียร์บุรีรัมย์นะครับ โค้ชก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะท่านประธานสโมสรนะครับท่านเนวิน ชิดชอบนะครับแล้วก็ ท่าน Karuna Chidchob นะครับอีกครั้งหนึ่งที่ได้ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติกับทาง โค้กนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันโค้กคัพในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอฝาก การแข่งขันต่อไปนะครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ครั้งหน้านะครับที่ถ้าได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายก็อยากจะให้มาเชียร์กันเยอะๆครับอยากให้มาเชียร์เต็มสนามครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะคะที่แม้ว่าวันนี้จะเป็น รายการโค้กคัพของเด็กๆนะคะที่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่นะคะเตะกับสงขลานะคะก็ยังมีแฟนบอลตามให้กำลังใจ เด็กๆของเราในวันนี้ก็ขอขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะก็แมตช์ต่อไปเด็กของเราจะต้องไปเยือนสงขลาก็หวังว่าจะเอาชัยชนะกลับมาให้กับบุรีรัมย์อะคาเดมี่ของเราวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
บุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์